นะครับเรา1เราก็ดูก่อนว่าตัวของเดิมเป็นเวอร์ชันอะไรอันนี้เป็นเวอร์ชัน10เวอร์ชัน10 เสร็จแล้วเราก็ เช็คดูตรง Task Manager นะครับ ตรง System Tray ตรงนี้อย่าให้มี นะครับ อย่าให้มีตัว Inspection อยู่ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ไว้โฟลเดอร์หนึ่ง เขียนว่า 10ไว้นะครับ แล้วเราก็ตามไปที่ตัว ที่นะครับ มันก็อยู่ในนี้ แล้วก็คลิกขวาสั่ง Copy นะครับ เอามาวางไว้ที่โฟลเดอร์ 10 กันพลาดนะเราจะได้กลับไปกลับมาได้ รู้สึกเครื่องนี้เขามีเวอร์ชัน11 ที่เขาไปโหลดมาจากเน็ตเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปคลิกขวาสั่ง Copy มานะครับ แล้วเอามาวางไว้ในโฟลเดอร์เดิมนะครับ ของเดิมนี้เราลบทิ้งได้เลย นะครับ ของเดิมเราลบทิ้งแล้วเราก็เอาของใหม่เข้าไปใส่ ก็ Copy วางธรรมดา นะครับ เสร็จปุ๊บอ่ะ ระบบเราก็ดูนะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาปึ๊บ นะเป็นเวอร์ชัน11ละเมื่อกี้เป็นเวอร์ชัน10 อยู่นะครับ เสร็จแล้ว มันจะหน้าตาก็จะเข้าไปโหลด Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ username password เข้าไป น่าจะอันนี้ แล้วก็ เดี๋ยวลองก่อนเข้าได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยว ต้องบอกให้ทางนี้เขาจัดการ นะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาลองใส่ดูนะครับ คนละอันนะครับ แล้วก็ password มันจะเป็น password ที่เราเป็น system ไทยไว้แรกๆนะครับ แล้วก็มาดูกันนะมันหน้าตาเป็นแบบไหน นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน10 อยู่นะครับ เมื่อกี้ผมลืมกดปุ่มย้ายตรงสีแดงนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มสีแดง เสร็จแล้วกดปุ่มสีแดง 1 ครั้ง 2 ครั้ง กดปุ่มสีม่วงนะครับ กดปุ่มสีม่วงโอเค นะตอนนี้เราย้ายระบบแล้วนะครับ ย้ายระบบเสร็จปุ๊บ เราก็ไปที่โฟลเดอร์เดิม เราคลิกขวาไปที่ Property ไปที่ Open File Location อันเนี้ยได้ C inspection นี่ของเก่าเราลบทิ้งได้ หลังจากที่เรา copy ไปแล้วนะครับ เราก็ไปเอาเวอร์ชัน11 มา เวอร์ชัน11 เขาอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว นะครับ เราก็สั่ง copy มานะครับ สั่ง copy มาเสร็จแล้วเราก็มาวาง เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้มันเป็นเวอร์ชัน10 อยู่ นะครับ เราเปิดเป็นเวอร์ชัน11 นะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเราใส่ username password ใหม่นะครับ เรียบร้อยเข้าได้แล้วนะครับอันนี้เสร็จแล้ว1เราก็ นะครับไปทำการ ดูค่าเริ่มต้นก่อนไปที่ตั้งค่าตรวจสภาพนะครับตั้งค่ามาตรฐาน นะครับตรงนี้เนี่ย ของเดิมของเขาเป็น OCR อยู่นะครับเป็น OCR แล้วก็รับค่าเป็นคอม1โอเคอันนี้คือเรียบร้อยละมันจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงข้อมูล ตั้งค่าข้อมูลตรวจสภาพนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ตัวตำแหน่งกำหนด OCR เนี่ยเป็นตัวกำหนดค่าการครอบค่านะครับ เสร็จแล้วเราก็น่าจะใช้งานได้ละเดี๋ยวเอารถมาทดสอบแล้วก็ถ่ายรูปดู นะมันก็จะฟ้อง มันตอนนี้มันเป็นโหลด driver AAI โอเคสั่งเปิดกล้องดูซิว่ามันทำงานได้ไหม นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองอนุญาตนะครับเสร็จแล้ว กดรับค่าเบรกนะครับเบรกเสียงแล้วก็ COSC ว่ามาไหม โอเคเสร็จแล้วก็ลองรับค่าดู ขั้นตอนนี้ เขาน่าจะส่งเบรกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน ในโฟลเดอร์ชื่อ printer part อ่ะยังไม่มา เราก็งั้นเราก็ส่งมาเลย capture โอเค เสียงมานะครับ CO มา น่าจะมา โอเค เสร็จแล้ว เราก็ไปรับค่าเบรก รับค่าเบรกนี่อาจจะต้องครอบค่าใหม่ เดี๋ยวดูว่าค่ามาไหม มันใช้เวลานานพอสมควรนะครับ มานะครับ เสร็จแล้ว ลองฟังก์ชัน AI เปิดกล้องดูนะครับ หน้าจอสีดำเหมือนยังไม่ได้ลงทะเบียน กล้องเป็นสีดำ นะครับ อาจจะยังไม่ได้ลงทะเบียนกล้อง ไปที่ฮาร์ดแวร์ ไปดูข้อมูลหรือว่าเขายังไม่อนุญาต นะครับ ตรวจสอบกล้องถ่ายรูป แต่โอ้โห กล้องได้รับอนุญาต C70 เดี๋ยวลองดูว่าซ้ำไหม นะแสดงว่าเขาไปเสียบอีกกล้องหนึ่ง ลำดับหมายเลขอ้างอิงมันผิดไป 20999 ทั้งที่เป็นกล้องตัวเดิมนะฮะนี่คือ ID ของกล้อง แต่ว่าตัว ID กล้องตัวเดิมลำดับที่ 5404 เนี่ยมาใส่ อันนี้ได้รับการอนุญาตไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะต้อง ติดต่อไปที่ LINE แล้วก็ ให้เขาอนุญาตกล้องก่อน กล้องมันถูกครอบด้วยเฟรมตัวหนึ่ง โอเคนะครับ ก็ แสดงว่า กล้องอาจจะไปเสียบไว้ที่ช่องอื่น ตัว AI มีไหมไม่มีอีก โอเคไม่เป็นไร ก็ให้เขาอนุมัติก่อนแล้วกัน ก็หลักการทำเป็นแบบนี้นะครับ